สวัสดีครับน้องๆ สวัสดีน้องๆ คุณกู้กองทุนกยศและกรอทุกท่านนะครับ วันนี้เรามาบอกวิธีเคล็ดลับในการ RESET รหัสผ่านนะครับกรณีคนที่ลืมรหัสผ่าน คนที่สมัครและลืมรหัสผ่านนะครับ อย่างเช่น อยู่มัธยมลืมรหัสผ่านอยู่ที่อาจารย์ที่ปรึกษาแต่มัธยมสามารถ RESET รหัสผ่านขอ ขอรหัสผ่านใหม่เลยภายในหนึ่งนาทีนะครับ เราไปที่ ดับเบิลยู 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 ดอท สตูเดนต์โลน ดอท โอ อาร์ ดอท ที เอช นะครับ อันนี้ก็เข้าไปที่ระบบ e-student loan นะครับ แล้วก็คลิกเข้าไปแล้วก็เลือกนักเรียนนักศึกษานะครับ อันนี้นะครับก็กดเข้าไปนะครับ อันนี้นะครับ แล้วก็เป็นผู้ที่มีรหัสผ่านแล้วนะครับ ก็คือเรามีรหัสผ่านแล้วแต่เราลืม เราจะขอรหัสผ่านใหม่ ขอได้วันละห้าครั้งนะครับ ไม่เกินห้าครั้งต่อวัน ขอได้เรื่อยๆนะครับ พรุ่งนี้ก็ขอได้อีกถ้าลืมนะครับ อันนี้นะครับ แต่ที่สิ่งสำคัญที่สุดก็คือเราต้องจดแล้วก็จดเก็บไว้ให้ดีรหัสของเรานะครับ และไม่ให้คนอื่นรู้ด้วยนะครับ อันนี้นะครับ แล้วก็คลิกเข้าไปเลยนะครับ ผู้ที่มีรหัสผ่านแล้วอ่าเราไม่รู้รหัสผ่านของเราใช่ไหมเราต้องกดนี้ reset รหัสผ่าน พอ reset รหัสผ่านก็จะขึ้นมาแบบนี้นะครับอ่าอันนี้กรอกเลขที่บัตรประชาชนเลยนะครับ อันนี้นะครับอ่ากรอกที่ประชาชนของเราเลยนะครับ อันนี้นะครับอ่าอ่าแล้วก็เราต้องเลือกนางสาวอะไรนายหรือนางสาวอ่านี่เป็นนางสาวนะอ่ากรอกชื่ออ่าแล้วก็นามสกุลนะครับต่อไปอ่าแล้วก็วันเดือนปีเกิดเป็นตัวเลขนะอ่าไม่มีทงไม่มีทับอืมศูนย์สองเจ็ดศูนย์หกสองห้าสี่หนึ่งนะครับ อันนี้ก็ในช่องนี้ก็คือเลขประจำตัวบิดามารดา หรือว่าเลขประจำตัวมารดา แล้วก็เลขบัญชีธนาคาร เราต้องกรอกอย่างใดอย่างหนึ่งในช่องนี้นะครับห้ามกรอกหมดนะไม่ไม่ใช่ห้ามกรอกบิดา ห้ามกรอกมารดา ห้ามกรอกเลขที่บัญชีธนาคาร ถ้าเรากรอกหมดก็จะไม่ปรากฏ กรอกอย่างใดอย่างหนึ่ง ช่องใดช่องหนึ่งก็จะจะได้แล้วอ่าเลขอันนี้ก็จะถ้าสมมุติเรากรอกตรงนี้ปุ๊บพอกรอกเสร็จปุ๊บอ่าเราก็ก็กดคำว่ายืนยัน กดยืนยันปุ๊บแล้วก็กดยืนยันปุ๊บรหัสก็จะปรากฏตรงในช่องนี้ก็จะเราจะได้รหัสใหม่ ก็จะได้ตลอดเวลาวันหนึ่งไม่เกินห้าครั้ง ถ้าทำไปแล้วสองชั่วโมงลืมอีก เราก็ขอใหม่ได้รหัสตรงนี้นะครับเราก็จะปรากฏรหัสตรงนี้ก็เป็นการเสร็จสิ้นในการ RESET ขอรหัสผ่านใหม่ นิดเดียวภายในหนึ่งนาทีนะครับวิดีโออาจจะยาวนะครับ แต่เวลาขอภายในหนึ่งนาทีนะครับ อันนี้คือวิธีง่าย ๆเลยนะครับ อันนี้นะครับ ก็ขอบคุณสำหรับผู้ที่ฟังแล้วก็ติดตามนะครับ ก็นำไปใช้ประโยชน์ได้เลยนะครับ ขอบคุณครับ